สวัสดีค่ะ ชื่อจิค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องการเป็นกรดไหลย้อนให้ฟังนะคะ เป็นกรดไหลย้อนประมาณ2 ปีค่ะ อาการที่เป็นก็คือจุกท้องแน่นท้อง ถ่ายยาก จุกคอแสบร้อนกลางอกนะคะ แล้วเป็นจนเครียดมีอาการเวียนหัวร่วมด้วยเครียดมาก จนมีอาการแพนิคร่วมด้วยค่ะ พยายามสรรหาวิธีพยายามสรรหายามากินนะคะ ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในการกินยาสักเท่าไหร่ค่ะ ไปหาหมอก็ได้แต่ยาลดกรด ซึ่งมันไม่ดีขึ้นเลย จนมาเจออาหารเสริมตัวเนี้ยค่ะ Hashi GRD ค่ะ กินตั้งแต่เม็ดแรกเลยจะรู้สึกเย็นแล้วก็โล่ง โล่งคอ โล่งท้อง ไม่มีอาการแบบจุกเสียดอะไรขึ้นมาเลยอะค่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดว่าไงนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ Hashi GRD